สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ดีครับ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุ
เทพนิมิตพยากรณ์
เทพนิมิตพยากรณ์
รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการก็มาแล้ว นะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน นะ เก้าร้อย นะครับ เก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชีแรน นะและตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ออกไป นะเพียงคนละ เก้าพัน
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์เอาเข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปก่อนแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ก็เข้ามากันได้นะครับในเวลาแบบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็มาแล้ว นะก็ถามกันได้ครับ กดแชร์แล้ว
สงสัยมันจะไม่
ไม่เป็นไรแชร์ออกไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไร แชร์แล้วหญิงการเงินค่ะอ่ะตอบเลยเขาเขาแชร์ไปแล้ว ช่วยกดแชร์ออกไปนะครับการเงินรู้สึก ลำบาก
หาเงินยากหาเงินลำบาก แต่ว่าถ้าเกิดคุณทำงานหนักอ่ะ คุณก็จะได้เงินนะคะ
อืม
ไพ่ไพ่บอกว่าเราต้องทำงานหนักถึงจะได้เงิน
นะเข้ามากันได้ครับนะ กดแชร์ออกไปครับนะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ มาครับกดแชร์ออกไป
ทาขนมพรมเนยราคาส่งนะคะ
อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป
สวัสดีทุกท่านนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ แล้วก็พิมพ์นะคะ คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
แชร์ออกไปครับอย่าลืม โดยที่มีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับนะ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ ตามนี้นะครับนะเข้ามากันได้นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับของผมนะก็ช่วยกดแชร์ออกไปครับรอบนี้ให้คนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด จำหน่ายเทวรูปเทพ เครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ จำหน่ายเศียรครูด้วยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ดูคำว่าสดสีแดงในคลิปนี้นะคะ ถ้ามีคำว่าสดแสดงว่ารายการยังถามได้อยู่นะคะ ในรายการสดเท่านั้นนะคะ
นะอ่ะมาครับนะเข้ามากันได้นะครับนะมีเวลาก็ไปสวดมนต์สวดพรเจริญสมาธิกันมั่งนะขอรับนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติ ธัมมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายเวริทิยเวริโคนายัมเวรหิงสาเวรทสีเวรทสาเวรทิยพุทธสามานีมามะพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณมณีนภราสีสหัสสาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธาบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยมอหังวันทามิสัพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมินชาลีติชิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นะก็นั่งสวดมนต์กันมีเวลาก็ทำครับนะสร้างบารมีให้กับตัวเองโดยท่านเสียงนี้โดยท่านอาจารย์โอ้ผู้เป็นประธานของเราก็ท่านก็ได้สวดทุกวันนะสวดแล้วสวดอีกสวดแล้วสวดอีกสวดแล้วสวดอีกอยู่อย่างนั้นครับนะ เออนะ ในการตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยผมจะใช้ไพ่เทพในการดูผมจะไม่ใช้ไพ่ปกติหลายๆคนชอบเข้ามาถามด้านหน้านี่ว่าอาจารย์ดูถามแบบโพ่งเข้ามาเลยผมมีองค์ไหมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมบอกแล้วว่าผมจะไม่ตอบด้านหน้านี้โดยตรงเพราะว่าปัญหาคือเอ่อถ้าเราไปตอบด้านหน้าเนี่ยผมผมไม่ตอบเพราะเพราะมันไม่ได้ใช่ไพ่เทพถ้าถ้าเป็นไพ่เทพก็จะตอบให้แต่ถ้าไม่ใช่ไพ่เทพก็คือตอบไม่ไม่ตอบให้เอาพูดตรงๆอืมอืมอืมนะ
ดูด้วยไพ่ยิปซีนะคะ ข้างหน้านี้นะ ดูด้วยไพ่ยิปซีนะแต่ว่าข้างหลังนะคะ
ครับนะ
ดูส่วนตัวมีค่าครูใช้ไพ่เทพนะคะ
อืม นะเอาเข้ามาได้นะครับ
หรือใครอยากจะดูดวงส่วนตัวไพ่ยิปซีก็ได้นะคะ
ดูที่คำว่าสดนะครับนะถ้ามีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับนะว่า อยู่หรือไม่อยู่จะเห็นชัดเลยนะเวลาแบบนี้ท่านอาจารย์โอ้ผู้มาเป็นประธาน ก็มาแล้วใครจะถามอะไรก็ถามได้เฉพาะตอนนี้นะครับนะตอนที่ยังมีคำว่าสดอยู่นะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าเราถูกจำกัดด้วยเวลาครับนะเราถูกจำกัดด้วยเวลา เอาเข้ามากันได้นะครับ นะ หรือจะมีคนถามนะเพราะฉะนั้นผมจะบอกวิธีนะแก้โรคเวรโรคกรรมให้การที่เราเนี่ยเป็นโรคเวรโรคกรรมหรือเป็นหลายโรคเนี่ยมันเกิดจากเขาเรียกว่าเศษกรรมในอดีต การที่เราเป็นเศษกรรมในอดีตเราจำเป็นมากนะครับในการที่เราจะเพียรภาวนาสร้างบุญสร้าง บารมีเสริมบุญเสริมราศีโดยมีท่านอาจารย์โอ้นะ
พูดต่อเลยค่ะกำลังเป็นธรรมะเลยนะคะตอนนี้
เข้ามาได้นะครับนะเข้ามากันได้ครับถามได้ครับนะดูที่คำว่าสดนะแล้วเข้าถามถามกันได้นะครับ นะ
ค่ะถามได้นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถาม แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูเพียงคนละ เก้าพัน
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์
อ่ะนะเดี๋ยวสักพักผมก็ไปกันแล้วนะเวลาก็มีน้อย อืม เข้ามากันได้นะครับ พอเวลาผมให้ถามก็ไม่ค่อยอยากจะถามพอเวลาผมออกจากรายการไปแล้วก็มาด่าผมหาผมไม่ตอบถามว่าไม่ตอบเพราะอะไรมันไม่มีคำว่าสดแล้วไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะถ้าเรายังอยู่ก็คือมีคำว่าสดนะครับนะ เข้ามากันได้ นะสำหรับในรายการของเราในรอบนี้
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล
อืม แชร์แล้้ว
ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ อ่ะแล้วก็อะไรอีก
แชร์ออกไป เพียง
คนละ
อืม
เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า
แชร์ นะ อ่ะ เวลามีน้อยแล้วนะเหลืออีกหนึ่งนาที เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะ อ้าวถามเข้ามาได้ครับนะดูที่คำว่าสดครับถามเข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นดูที่คำว่าสดนะครับเมื่อมีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่นะเพราะฉะนั้นช่วยกดแชร์ออกไปแล้วถามเข้ามาได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นในรายการของเราในรอบนี้ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ้และผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลในรายการหมอดูทุกรอบรายการในรอบนี้รายการชื่อรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิพยากรในที่นี้เราก็เปิดให้คนมาถามได้มาแล้วจอย
จอยวันพรุ่งนี้จะมีโชคถูกหวยไหมคะ
อืมอืม ไม่ถูกอะครับไพ่มันได้จากงานซะมากกว่า อืม
ไพ่ได้ดาบเลยนะ
ไพ่มันเสียมันมันไม่ได้
คือไพ่บอกว่าคุณเล่นแล้วเครียดไหมอะ
มันเครียดอะนะ
มันเครียดนะที่ว่ามันจะไม่ถูกอะนะ
มันไม่มี
อย่าไปเล่นเลยค่ะ
มันไม่มีโชคเอาพูดตรงๆ
อืม
มันมันก็ไพ่มันก็ไม่โกหกนะเอาพูดตามหลักความจริงเลยนะ มาครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อ่ะตอนนี้เป็นเวลาสิบนาทีกว่าแล้ว นะโดยมีท่านอาจารย์โอ นะ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบนะเดี๋ยวไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ